อดเอาถ้าข่อยเรื่องข่อยก็ยังเย็นวีวีดอก
ข่อยกระดาวคือกันข่อยกระดาวคือกัน
อุ้ยเมื่อกี้ผ่านไปสุดงามอยู่ดอก ตะบานเพลงนางฟ้าสารพัดอะไรหางเครื่องทีมไส้อยู่ในแต่งตัวยังสั่นเอา บางยี่กับแต่งตัวดีดอกค่ะพี่น้องค่ะ บางยี่กับสันคอขั้วยังในอากาศใส่ขึ้นมาเต้นเอา มาศูนย์คักแท้
จะว่าหูจักไส้แท้บ่
อยู่ใส่ไส้แท้
ว่างหันนี่เด้เต้นนั่งฟ้าสารพันนั่น
อุ้ยเรียกว่าไส้แท้ก่อนค่ะ ไปเบิ้งบ้านพักหมออันไปเบิ้งอยู่บ้านพักหมอลำในขวกันอยู่ว่าสัน ฉันกลับมาแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ฉันไปทำงานที่พัทยามาโดนเติบ
ไปเฮ็ดหยังล่ะไปเฮ็ดหยัง
ไม่ได้ไปเป็นกะหรี่นะคะ ไปติดผู้ชายบาร์โฮสค่ะ ตอนนี้นาฉันหมดไปหลายทุ่งแล้วล่ะค่ะ พอจะติดผู้ชายบาร์โฮสหน้าฉันหมดแล้วฉันได้กลับมาลำเหมือนเดิมค่ะ ฉันมาถึงบ้านเสียวแล้วฉันก็จะหาอะไรรับประทานสักหน่อย ปกตินี่ฉันกินเบรคฟาสต์นะคะไม่รู้ว่าที่บ้านเสียวนี่มีหรือเปล่าเบรคฟาสต์นะ ตายแล้ว มีไหมเนี่ย
ว่าอยากได้อยากดีแม่งนั่งหนาวป่านนี้
มาอวดเอาเป็นอย่าง ถ้าเจ้ามาเบิ่งกับพ่อแห้งหรอแม่
เปิดร้านแล้วก็สิเปลี่ยนเลยต่อไปแม่นบอก
โอ้ย ก็ได้หูอยู่มาขายอย่างไหมเนาะ
อ้าว จะฝ่าว่า
เออ
นี่
เอาข้าวเร็ว
ตั้งร้านนะคะเปิดร้านรับทรัพย์นะคะ
เปิดร้านรับทรัพย์
นะคะ
โอ้ย เออ
มาบ้านเสียวต้องขายอะไรเสียวๆนะคะ เสียวไหมคะ
อีหยัง ขายหยังคอยเสียว
มันกับบังมวยบอกหุ้งเลยบัง
ยัดเข้าไปหันเสียวออกเลยเพราะเป็นหยัง
ตาดอนบอกคนแล้ว
อุ้ยแม่ค้าขายอีหยังน่ะ
อ้าว ขายอะไรค่ะนี่ค่ะคกตั้งเธอมันคือแบบกูขายโรตีสติค่ะ
ฉันกะว่าอยู่หรอคะฉันถามให้มันแน่ใจสะดอกว่า
ตำมะฮุงค่ะ
ตำบักฮวง
จ้า
อุ้ยฉันสื่อแน่
ซื้อป่ะ
เออ
เอาเงินมา
โอ้ยเส้นไปก้อนเป็นหยัง แล้วกินเสียบก็เสียบตำให้ชิมก่อน
แจกสูตรตำมะฮุงนะคะ
สิมาแจกสูตรพี่น้องบ้านเสียว
แม่นค่ะ
เสียบตลาดปิ้งไก่ว่าเหมือนแรงบ่
ตำมะฮุงร้านฉันนะคะ
เป็นยังไง
เป็นสูตรประหยัดค่ะ
เอาสูตรประหยัด
เออ
เป็นหยัง
มักพริกเหมือนค่ะ
เอาฉันมากินเผ็ดไหมค่ะ
มักเผ็ดป่ะ
มาเผ็ดสุริสุเดชเลยค่ะ
ไม่ใช่มักพริกผง
ฉัน
แท่นไหนว่าค่าควรเดียวเนี่ยค่ะเลี้ยงมักพริกควรเดียวเนี่ยเหรอ
อุ้ยสิประหยัดค่าขวดต่อเลยค่ะ
สูตรประหยัดสิรับรองเสียนะครับเพราะท่านได้กินจะเฝ้าตุ้ยตีจะเฝ้าจมค่ะ
อุ้ยจังราคาพี่น้องบ้านเสียวเป็นอย่างนี้หมดไหมเนี่ย
ฮะ
พี่น้องบ้านเสียวเป็นแบบนี้หมดไหม
เป็นกระสันผู้เดียวเลยล่ะค่ะ นี่นะคะ
เออ
บักพริกขวดเดียวกับสามารถเพียกได้ค่ะ
อุ้ยมาพริกวิเศษเหรอ
นี่ขั้นตอนแรกนะคะหยอดนี่ลงจังน้อยนะคะ
อะไร
ผงนัวค่ะ
อุ้ยหยอดให้มันโดนโคกอ่ะนะยิ่งลมอยู่ อุ้ย อุ้ยพอแล้วค่ะแม่ค้า
คนว่าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่อุบาทอุบายหมอยหลายๆล้นเหมือด
อุ้ยฉันจะเหลือไหมวันนี้เนี่ย
ใส่แมงหลายหมอยพี่น้องบ้านเสียวก็เหลือพ่อเสียน นะคะหลังจากนั้นนะคะ
ทำยังไง
เขาก็ใส่เนี่ยมะเขือเทศนะคะ
โอ้มะเขือเครือนี่เหรอ
นะคะมะเขือเทศนะคะ
เออ
สูตรของฉันสิว่าปาดนะคะ
เอาทำไมไม่ปาด
ฉันสิยองใส่เลยค่ะ พอได้กินของมีดมันจะ ทำให้มะเขือเทศน่ะ
โอ้
รสฝาดลงนะคะ
โอ้มันจะไม่อร่อย
มันจะไม่อร่อยค่ะเชื่อฉันสิค่ะ
อุ้ย ไม่มีผ้าเช็ดมือเหรอ
เอากระเสียบรสมะฮุ่งนี่ล่ะ ส่วนหมักนาวของฉันนะคะ
ทำยังไงคะ
ฉันจะใส่เป็นหน่วยเลยค่ะ
ใส่เป็นลูกเลย
ใช่แล้วค่ะ
อ้าย
ใส่เลยนะคะ
แม่ค้าคะ
อะไรคะ
เอาทำไมไม่ปาดเป็นยีมคะ
ไม่ปาดอ๋อ ถ้าปาดไปเงี้ยมันเขาก็เรียกเป็นเปียงนะที่ นี่ค่ะนี่เขาปาดเขาใส่อย่างนี้ค่ะนี่ค่ะโอ้ยหามเลย
โอ้เลยค่ะ
โขกมาถึงโขกสำคัญ ใส่ไปเลยค่ะ นี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเขาก็เหยาะน้ำปลาลงนิดหน่อยค่ะ
โอ้
เพื่อความอร่อยเพื่อความกลมกล่อมของรสชาตินะคะ
โอ้เออ
ใส่น้อยเดียวกับพ่อ
ใส่หน่อยเดียวเพราะความนัวแค่นั้นแหละอย่าใส่เยอะนะคะ
แมน ที่จริงน่ะบางร้านเขาก็พอใส่ได้น้ำปลาของฉันใส่นิดหน่อยค่ะ
แม่ค่ะ ฉันมาบ่นิดหน่อยแล้วเนี่ยนะ ฉันมาหลายเติบแล้ว
นิดหน่อยของแต่ละคนบ่คือกันค่ะ ของฉันสะดวกนิดหน่อยจังสี่เนาะ
สถินิดน้อยโพด
หลังจากนั้นนะคะ
ทำยังไงคะ
แต่งกินด้วยน้ำปลาร้าค่ะ
อุ้ยแต่งกินด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าแม่ค้าต้องโหน่งต้องนัวแน่นอนเลย
โหน่งนัวแน่นอนค่ะ
เออ แม่ค้า แม่ค้าก็เอาปีแล้วมันจะมาชักเหล่าเถอะ
เอาสันสอง
อ๋อสันส่งบ่ค่ะ
จ้า
เอาปลาแดกอีหยังก็ไปยุหัน
เอากินหีกับกินปลาแดกกินเดียวกันค่ะ เชื่อฉันเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ นี่ค่ะหัวใจรักค่ะ
เอออีหยังคะ
เอามึงตาติมึงคือว่าใหญ่เขียวไงตินี่
จักละค่ะ แม่ค่ะ แม่ค่ะ
ไม่อยาก
เจ้าคือว่าฝานเปียก
เอา มักฝันเปียกไปกินร้านอื่นค่ะร้านฉันต้องใส่จังสี่ค่ะ
อู้มาแม่นใส่หอดเปียกได้ใส่หอดในมันผุนน่ะ
ใส่สแนลค่ะ
มันจะกินได้บ่บูฉันว่าน่ะนะ เมื่อกวดอะไรส้มของยางหรือยางแล้วไหนก่อน
อร่อย เอาซิมค่ะ
ผู้ใดซิมค่ะ
เอาก็ลูกค้าตัวซิมไหม
เอาแม่ค่ะคือมาซิมก่อน
เอามาซิมทุกคนกระต่ายทุกตัว ซิมค่ะเสียฉัน
จะ ที่ท้องเสียปะคะ
รับรองค่ะฉันไม่เกลือแร่ค่ะ
มันจะมาคอยหูรถไปไหนค่ะ
ว่าคอยรู้รถบ่
อาจารย์ ไอ้ แม่ค่ะ
อะไรคะ
มือนี้มันคือเข้มเถอะ
ไม่ เข้มบ่
เออ
แสดงว่าพ่อผงชูรส
โอ๊ย พอแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ขวดโคกค่ะ อาจารย์มาบัดนี้อาจารย์มาใส่
เอาแม่ค้าต้องหาจานใส่ให้ฉันสิ
เอาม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 าค่ะมา
โอ้ฉันไม่มีจานหรอก
50 บาทมา
อ๋อจะเซ็นไว้ก่อน
เอา ขวบไว้มาหอดกับมาเส้นหลบกูจะมันบ่หมานคักซะ
เอาจะเซ็นไว้ไม่ได้เหรอ
มันเป็นอะไรก็ว่า เซ็นไม่ได้
อ๋อจะทำยังไงอ่ะ
ติดหนี้ไว้ก่อนได้อยู่
โอ้ไปหาจานมาใส่ให้ฉันด้วย
โอเคนั่งรอแป๊บค่ะ
เดี๋ยวฉันจะนั่งรอ
นี่นะคะมาเด้อค่ะใครจะซื้อนะคะ
ตามสั่งมาแล้วค่ะ
มาค่ะมาค่ะ โอ้ย
ตามสั่งมาแล้วค่ะ
เป็นอะไรก็ว่า ขายเป็ดบ่ ขายเป็ดเทพบ่
ว้ายไม่ได้ขายเป็ดเทพ
เสียงแม่ค้าก็เสียงคือเป็ดเทพแต่ขนาด
ขายอาหารตามสั่ง
โอ้ย รับมือที่เก่งไปหนาเนาะ หมดหอดรถหมดหอดกระทะ
แบบฉบับเคลื่อนที่ค่ะ
เอา ที่มาขายยังนี่ค่ะ
ตามสั่งค่ะ
ฮะ
ตามสั่ง
มาขายยังนี่หนีไปขายของอื่น
เอ้ามึงเรียกกูไปขายใส่
มึงเห็นมั้นี่มึงเห็นร้านกูป่ะนี่
เห็น
กูมาก่อนนี่
มาก่อนก็สร้างกูมาทีหลัง
มันเป็นจะสั่งถึงนะหนีไปไกลเลย
แล้ว
มึงจะขายหยังบอกว่า
เอาออกให้กูนะ
โอ้ยบอก มาขายกับมันอย่างน้ำกูอีก
มันติดเสื้อกู ตั้งร้านให้กูนะ
เออ
บ้านไม่เปิดกูไปเอาอีกคน
เอาอีก
บ้านไม่เปิด หัดตามสั่งกูนะ
โอ้ ขายสายไฟบ่
ไป สู้ชีวิตกันแล้วกัน
โอ้ยตั้งจังสี
แงน
อ๋อ
หันตามสั่งบ้านเสี่ยว
บ้านเสียว
แมน
บ้านไหนแซ่บ
จักมาแซ่บจากร้าน
คือว่าจังสัน
มานอนอยู่สองคืนไปกินเบิดจุร้าน ร้านหนึ่งก็เค็ม
ร้าน ร้านที่สอง
ร้านสองก็จาง
ร้านที่สาม
ร้านสามก็ผงชูรสหลายโพด
ร้านที่สี่
ร้านที่สี่บ่มี มึงอย่ามาว่าไว้อย่างนี้
เพิ่งละหนีแค่นี้หนีไปขายของอื่นเลย
โอ้ เดี๋ยวกูรถขี่ก่อน โอ้ สปอร์ตมันได้ขายดีแล้ว
ไม่หยัง
ได้นางกวักนางอยู่พุ่นน่ะ
นะกดใส่
อยู่ใส่
อันนี้นางโตดโมดอยู่นี่
โอ้ยลูกค้ากู
อยู่ใส่นักกว่า
ฮะ
ลูกค้า
ลูกค้า
เออ
ยี่เนี่ย
เฮ้ยลูกค้านี่นี่
ฉันคือลูกค้าค่ะ
ลูกค้าเตี่ย
จ้า
มาจากพุ่น
มาได้สิ
พัทยาพุ่น
พัทยา มันที่ซื้อกูวะ
เอ้า คันเฮ็ดแซ่บเขาไปซื้อเขาตัว
ที่ไปหาลูกค้านะ
ไปถามเบิ่งเขาจะซื้อมั้ง
โอ้
หนีไหมอย่ามาใกล้ฉันนะ
เอามันเป็นยัง
เธอ จะกัดฉันนะ
กูบ่ได้กาดเมือง
เป็นอะไรอ่ะ
กูจะเข้าไปหาเมือง
ฉันไม่รู้แหละที่จะซักงอกๆมาหาฉันเนาะ อะไร
ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรที่ไหน น่าเกลียดแต่ว่าตัวอะไรสิ
อะไร อะไร
จอยเนอร์
แปลว่าอะไร
กะหรี่นั่นแหละ เรียกให้มันขี้ขู่น่ารัก
อ๋ออยู่พัทยาเลย
ใช่แล้ว
เอาไปทำยังไง
ว้ายอยู่พัทยาใช่ไหม
เป็นยังไง
ฉันนี่แหละค่ะยืนหนึ่ง
ว้าว ว้าว
แสดงว่าได้ลูกค้าหลาย
ไม่ค่ะ
ทำไม
เอาฉันยืนอยู่ต้นมะพร้าวคนเดียว
อ๋อยืนหนึ่ง
เออ
บักพร้าวสั่งมาลนใส่หัวมึงเนาะ
ไม่มีหล่นเขาใกล้ตัดหมดแล้ว
ยืนแล้วเฮ็ดจังไดเนี่ย
อ้าวแล้วก็ไปยืนใต้ต้นมะพร้าวอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ตบมือ
ฮะ ตบยังไงคะ
Welcome inside sir Welcome inside sir to 100
2 บาท
อ๋อ
200 200ก็พออย่าไปเอาเยอะ
เต้นเป็นปะ
ว้า
เต้นเป็นไหม
ย ว่าเรื่องเต้นนี่นะ
เต้นได้ปะ
ฉันนี่แหละค่ะอันดับหนึ่งของพัทยา
อันดับหนึ่งอีกแล้ว
โอ้อันดับหนึ่งกิโล
ฉันเต้นอาโกโก้อันดับหนึ่ง
เต้น
โอ้
อยากดูไหม
ไปชอบมันเนี่ย
อาโกโก้อันดับหนึ่ง
ใช่แล้ว
พาเต็ม
อยากดูไหม
บอ
เอา
โอ้อยากเบิ่งอยู่
อยากดู
อยากเบิ่งอยู่
อยากดู
ว่าเคยเห็นจักเกีย
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เห็นหยังอะไรบ้าเนี่ย
ฉันเปลี่ยนชุดก่อน
โอ้ย
ป้า
เห็นไหมล่ะแขกซื้อฉันนะแบบเนี้ย แขกซื้อฉันนะฉันไปยืนน่ะ
ซื้อไปเอา
ซื้อไปขา
โอ้แสดงนี่มาถือบ้านอยู่
อยากดูไหม
เออ
นะ
อยากดูรูดเสาใช่ไหม
อยากดู
อ่ะดนตรีมา
ลูกสาวสาวสาวนั่นน่ะลูก
โอ้ยผมว่าจีเดียดท้องมึงเถอะ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวค่ะ
ไม่เอา
ใครเอาไม้มาน่ะ
ทำไมเลย
ไปหยัง
หนามาตำของฉันน่ะ
เอาข้าปากข้าปากข้าปากวันไม่แห้งทำไม
ไม่ได้มีแหง
เป็นหยัง
หนามาตำหีฉัน
บอกเขาเด้อ สูรุ่นสูเอาใหม่อันดีๆมาให้เขานี่
เดี๋ยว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  จะเข้า
ไม่หยัง
ให้กูรูดนะแม่
แม่ค้าก็อยากรูดเหรอ
กูว่ามันพวกมีเสียงสิบ่หลุด เอา
เดี๋ยว ขอไม่ใช่รูดจัง
เอาหลุดเอา
สวัสดีค่ะ
เออหลุด โอ้ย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 
โอ๊ยโอ๊ย เลิกค่ะไม่ต้องรูดแล้ว
เป็นไหน เป็นยังไง
เป็นยังไงคะแม่ค้า
ลอยให้กูขึ้น
อุ้ยแม่ค้า ไม่ใช่รูดเสาอย่างเดียวนะ
มันจังสี่ป่ะ
โอ้ยอย่างนั้นมันรูดไม่ได้
ทำอะไรเป็นมะ
อันนั้นมันก็เหลือหมดสิ
ฟังกูเนี่ย
ฉันไม่รูดหรอกค่ะฉันคิดว่าเธอมันรูดเสานี่ฉันก็ยืนหนึ่งนะคะ ที่พีคกว่านั้นค่ะฉันโชว์นี่ฉันยืนหนึ่งในพัทยาเลย
เฮ็ดหยังอีก
ที่ หนึ่งของเอเชีย
เฮ็ดนี่หยัง
ไปจิ้มเปิดขวด เคยดูไหม
กูเคยได้ยินอยู่กูเคยเห็นก่อนเขาถ่ายคลิปไว้อยู่
อยากดูไหม
จิ้มเปิดขวด
อยากดูจิ้มเปิดขวด
อยากดู
เอาโดนตีมา